วันแม่แห่งชาติปีนี้ไม่ได้เอาดอกมะลิมาให้คุณแม่กินหรอกนะ
อ๋อ
ต้องไปมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจและขอบคุณคุณแม่นะฮะแต่ของกินน่ะวันนี้จะมีให้แน่นอนแต่ก็เกี่ยวข้องกับมะลิอีกเหมือนกันเพราะนี่คือหมั่นโถวดอกมะลิ
ค่ะ โอ้
อ้าวงงกันไปเป็นแถวหมั่นโถวดอกมะลิ
แค่ชื่อก็อยากเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงปรากฏโฉมแล้ว
โอ้ย
เขาเป็นเหมือนมารีซ้อนไงพี่อู๋ใช่ปะ
โอ้
สวยนะ
ทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
โอ้
เนี่ยคุณไปดูเต็มๆนี่เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
มีเป็นกลีบๆเลยเห็นปะ
มันเหมือนขนมอันนั้นเหมือนกันเนาะ ขนมอะไรนะที่ทำจากแป้งแบบ คล้ายๆอบควันเทียนนะ
อา
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับร้านกินเป็นสุขครับตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลนครตรังถนนไทรงามตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับโด่งดังมาก นะฮะ คือเป็นหมั่นโถที่ปั้นด้วยมือ รูปทรงน่ารักอ่ะ กระจุ่มกระจิ๋มนะมันมองไม่ออกว่าเป็นหมั่นโถ
เขา มีกิมมิกเป็นใบด้วยนะดูสิทำสีเขียวๆเป็นใบด้วยนะ
ใช่ นี่แล้วเขามีด้วยนะว่าทำจากอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ต้อนรับเทศกาลวันแม่แห่งชาติก็ขายมาสักพักหนึ่งละนุ่มอร่อยมากก็เลยไปถามคุณณัฐธิดาหรือคุณอุ่มแล้วก็คุณสุวิทย์หรือคุณอาร์มเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านบอกว่าหมั่นโถดอกมะลิเนี่ยปั้นด้วยมือล้วนๆเลยเป็นหมั่นโถรสชาติเผือกหอม ส่วนใบไม้ที่เขียวๆที่น้องพลอยถามอ่ะทำมาจากฟักทองผสมใบเตยนะฮะนี่
อา
มีทั้งดอกมะลิดอกตูมดอกบานมีหมดเป็นไอเดียเก๋ๆครับในช่วงวันแม่เพื่อดึงดูดใจลูกค้าให้เข้ากับสถานการณ์เพราะว่าดอกมะลิมันแพงตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ เป็นพันละมั้งที่เขาขายกันนะฮะ
อืม <tsk> ราคา ใช่ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนก็ไม่ยากเริ่มจากการทำแป้งและส่วนผสมต่างๆนะฮะไม่เข้ากันแล้วก็ต้องออกมาให้นุ่มอร่อยประกอบกับต้องเริ่มทำกลีบดอกที่ก็จะทำทีละกลีบมีรายละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นก็นำมาประกอบรวมกัน นะฮะค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะนี่เห็นไหมค่อยๆติดไปอะไรเงี้ย
เป็นงานประณีตเหมือนกันเนาะ
งานประณีตนะ
เออ
เนี่ยครับแล้วรสชาติเขาอร่อยมากนะทางร้านจะขายหมั่นโถดอกมะลิ49 บาท
อา
พร้อมบรรจุภัณฑ์ที่ผูกโบมอบให้กับคุณแม่ได้เลย นะ เปิดรับออเดอร์ นะฮะแล้วก็แน่นอนครับชื่อเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าๆแบบปากต่อปากและหลังจากนั้นบอกต่อไปลูกค้าใหม่ก็ค่อยเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่ารับออเดอร์นะแล้วก็จะส่งทั่วประเทศได้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้การจะส่งเนี่ยสะดวกทันใจ
โอ้ ค่ะ
นะฮะมอบให้กับคุณแม่ได้เลยสั่งซื้อผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้เขาก็มีอยู่ชื่อกินเป็นสุขครับหรือก็ฝากเบอร์โทรไปด้วยนะครับ 0806562765 ครับ
อืมอร่อยด้วยสวยงามด้วยแล้วก็อิงกระแสเกาะเทรนด์วันแม่ด้วย
ใช่ แล้วทำแพ็กเกจจิ้งสวยด้วยนะ
ดูสิมีโบสีฟ้าติดข้างบนด้วยเนี่ยนะคะส่งทั่วไทยด้วยเนาะใครสนใจลองดูถ้าปีนี้ไม่ทันไม่เป็นไรปีหน้ายังอุดหนุนกันได้
ส่งทั่วไทย